สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันในเกม Call of Duty นะฮะ วันนี้จะมาในโหมด Free for All ต่อสู้แบบตัวใครตัวมัน ใครได้คะแนนครบก่อน คนนั้นคือที่หนึ่ง อ่ะ ไปลุยกันเลย
Free for all.
ตัวใครตัวมันนะฮะ เกมนี้ เจอใครก็ยิง ไป ข้างหลัง จะปาระเบิดอะจะปาระเบิดอะ ไม่มีคนยิงตามตัว นี่นี่เอง วิ่งขึ้นบ้านก่อน โหลด แอบตรงนี้ก่อน แม่งต้องตามขึ้นมาแน่นอน มีเสียงเดินอยู่ โอเคไม่มี ลง กลับกูกลับกูกลับ ยิงกันยิงกัน โอ้โหโอ้โห หนีอย่างเดียว ต้องระวังหลังระวังหน้าระวังรอบทิศทาง ดีว่ากระสุนปืนผมเยอะ อยู่กับที่ไม่ได้เลย ต้องเดินตลอดเวลา โอ้โหกระสุนกูมันเหลือ กระสุนกูมันเหลือ โอ้ โอ้ใครยิงกูใครยิงกู ไอ้เหี้ยเพื่อน กูโหลดอยู่ reload อยู่ฮะ เจอเขายิงก่อน เดี๋ยว พวกนี้มันไม่ค่อยระวังหลังเท่าไหร่อันไหนอันไหนอันไหน นิ้วล้วนนะฮะไม่ได้เล่นในคอม นิ้วล้วนเลยอ้าวเพื่อน มาอยู่อะไรตรงนี้ แหม โดนยิงแบบโง่ๆ เดี๋ยวเดินลุยเลย มาได้ของแรงแล้ว ใครเข้ามาเข้ามา เข้ามา เข้ามาเข้ามาเข้ามา โอ้ย นี่มัน มีของดีแล้ววะ มันโดนยิงตามหลัง แจมมาเขาหน่อย โอเค เรามันสายตุ๋ย ที่หนึ่งแบบงงๆนะฮะ <laughs> เล่นไปลนไป ช็อตนี้แอบตุ๋ยเขายิงกันอยู่ ว้าว โอเคแต่ก็ได้ที่หนึ่ง ถือว่าเกมนี้ไม่เลวฮะ